ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ ZeroGamer อีกครั้งหนึงครับ วันนี้เราเกม S4 League นี่ครับ กลับมารีวิวกันอีกครั้งเลยทีเดียว ผมก็เบาเสียงแป๊บนึง เดี๋ยวเสียงเกมมันดังไปเดี๋ยวไม่ได้เสียงผม โอเค วันนี้กันโอเคไปเลย ไม่ได้มานานกลับมาแล้วอย่า ไปเลยเฮ้ย เยี่ยม เปิดมาได้เลย อะไรเนาะ เออหลับ ตอนนั้นผมเล่นปืนนี้แต่ไม่ชอบ ปืนใหม่เยอะเดี๋ยวนี้ ตอนเล่นปืนนี้นี่ แล้วปืนคือปืนคู่ใจผมเลย ทำอะไรให้ ไปไหนให้ไปไหนให้ เยี่ยม กำกระโดดเลย อ๋อเดี๋ยว อ้วโลกันไม่ทัน หรือว่าการทันปะ คืออะไรจะโหลเนี่ย เดี๋ยวกลับมา เนี่ยตอนจนว่าเจอแก เมื่อกี้เจอ ต่อไป เห็นแล้วเห็นแล้ว มันจนว่าไปไหน เมื่อกี้ไม่ได้สั่งเรื่องนี้มึงเป็นผีมึงมาตบกู เยี่ยม กำ โอ้ที่โลโนนั่นที่หนึ่ง เพิ่งเล่นยังไง ข้างหลังเลยอีก6 นาที แพ้แน่เลยไม่เอาไม่แพ้ ทำไมถึงแพ้ ไม่จริงแล้วมันอยู่ไหนเนี่ย โนอยู่ไหนเนี่ย อะไรนะ สกิลเคลียร์เทพ ตอนในโฟเล็กเล่นครั้งล่าสุดก็ตอนนี้ อยู่ ตอนนั้นที่กลับมาจากบ้านนอกครับ เลิกเล่นละครั้งแล้วครับ เลิกเล่นครั้งล่าสุดตอนกลับมาจากบ้านนอก ก็กลับมาเล่นครั้งนึง เพิ่งกลับมาเล่นเมื่อวานสมัครตัวใหม่หมดเลย ตอนนั้นใช้ชื่อเฟอร์ซ่าตอนใช้เปลี่ยนเป็น The First คุงแล้วนะครับเล่นกับมอน TF3 ก็เป็นอะไรที่ สนุกดี เกมเล่นกับเพื่อนกันสนุกนะฮะ ชอบเล่นมีดเลย ชอบเล่นมีดเลย ชอบเล่นมีดเหรอ ปืนไม่เล่นไม่เล่นก็โง่เลย ว่าหลับ เฮียคนตีน เฮียคนตีนไอ้สัส แล้วป้อมยิง จบแล้วเหรอ ทำไม่เกิดอ่ะ จบละ แพ้เหี้ย fuck you bitch โอ้ยเหี้ยไอ้หน้าเม็ด อะไรอีกตาหนึ่งมันเลย เล่นทุบดอกต้องเล่นยาวๆหน่อย ไอ้เหี้ยกูแพ้กำ มา แป๊บนึงฮะ อ่ะแบบนี้แล้วกันกด ไป จบอันนี้ค่อยหยุดถ่าย เอาเครื่องหลังละโอ้โห แพ้ทำไมก็ทีมไหนมีแต่ทีมแพ้วะไอ้เป็ด หรือทีมกูกาก ก็ไม่มีกาก ทีมกูกาก อะไรนะครับ มาแล้วโอ้ยเหี้ยสองตัวเลย รู้แล้วสาเหตุทำไมทีมเราแพ้ รู้แล้วรู้แล้ว วันนี้เดิมก็ดีเลย แพ้ต้นเลย โคตรเนียนเลยอะ โคตรเนียนเลยอะ ไหนวะ โอ้ยโอ้ยสัตว์ลืมกัน โน ไม่แดกใครเลย น้องสวยนะน้องสาวเป็นแฟนพี่ได้นั้นสี อ๋อ รู้ว่าสาเหตุทีมเราแพ้ ไม่กากอย่างนี้นี่เอง ทีมเรากากอย่างนี้นี่เอง ก็แค่เนี้ยไม่เห็นยากเลย โอ้โหรู้แล้วขยงเลย อาจจะไม่ขยงอะ จุดนี้ผมจัดให้ นี่กับ ที่กูเติมมันก็เหมือนกันเลย ได้เว้ย แบบ ถ้าอยากจะลองแบบ มันสวยเนี่ย แต่ตัวจริงจะสวยหรือเปล่า
This is your chance.
แค่
Attack!
ที่กระแทก ไปตายไป ไม่หลานว่าจะเป็นเก่งกูเทพอ่ะ เฮ้ย
Chance for attack!
ฟาริเทลคือมึงนี่กะโหลกมากดูชูกูซะก่อนนินจาหิมะ ไม่ได้แย่เลยครับเอาเคียโลหมด โหเนี่ย มึงก็ยิงดิเฮ้ย โง่ ผมว่าใส่ให้จะเป็นแผลไอ้ที่นี่โง่ สวยสักเปล่าไอ้โจทีโอ้โหเอหรือเปล่า สมัครใหม่ก็ดีนะครับได้ตังค์ คือผมได้บอกสมัครใหม่ กูจะเอาตังค์ จบ เอ๊ เมื่อกี้มึงทำกูจำได้เอ้ยใครยิงวะ นั่นไงเจอละ บึ้ง ไปพาเลย เฮ้ยมาถึงเอ้ย กำ เชี่ยง นี่เรากูก็จานด้วยไอ้สัตว์ ชี้ก็ตามมานัดแต่เก็บไม่ใช่จอยนัดเป็นลิง ตัวดีกว่า ว่าแพ้กันแล้วเรา เซ็ง สิ่งที่มาแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ พอรัว สำหรับวันนี้ก็ทำยี่อะไรไม่ขึ้นเลย สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ